เอาสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ วันนี้พาเบื้องจอนเดียร์5045D นะครับ เสียสันบรรพลงามนะครับ กับงานฝีมือนะครับ งานนี้ลบต้นไม้อย่างเดียวนะครับ ดันดินป่าปามนะครับงานฝีมือนะครับ ใบเมียดนิ่งเป็นนิ่งนะครับ คนขับกับระดับอาจารย์แหละครับ ชั่วโมงการทำงานนี่บ่ต้องบอกถึงนะครับ รถคันนี้ได้ปีละประมาณบ่ต่ำกว่า 1,500 ชั่วโมงนะครับต่อปีนะครับ ทำงานบ่มีวันหยุดนะครับ ใส่ใบซับนะครับข้างหลังครับ คนขับก็ว่ามัน มีกล้องหน้านะครับ เนี่ยมึงใบเมียดครับอุ้มดินนี่เสมอกันเลยครับ ฝีมือนะครับ คุณ แต่รถคันนี้ทำงานนี่ปีละ บ่ต่ำกว่า 1,500 ชั่วโมงนี่ แต่ก็แปลกใจอยู่นะครับ รถมือสองนี่ที่เขาลงขายรุ่นเก่าๆนี่ ลงนี่เป็นหยังคือว่า ใช้งานได้ 2,000 ชั่วโมง แบบ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ประมาณอายุการใช้งานนี่ประมาณ10 ปีนะครับแต่ว่าชั่วโมงการทำงานนี่เวลาโพสขายนี่อยู่ประมาณ บ่เกิน 2,500 ชั่วโมงนะครับ หลายสุดก็ 3,000 ชั่วโมงว้ามันแม่นอยู่บ่รถจอดหรือจังได ขนาดรถผมว่างานบ่ค่อยหลายนะครับยัง ได้ปีละ 1,000 ชั่วโมงนะครับ2 ปีก็ 2,000 นะครับ รถคันนี้งานหลายกว่ารถผมอีกนี่ โอ้ แต่เราซื้อมานี่บ่นี่30 ปีนี่บ่มัน 5,000 ชั่วโมงแล้วครับรถคันนี้ แต่ก็เว้าถึงว่านะครับ รถมือสองเนาะ บางคนเขาอาจจะจอดไว้นะครับ บ่ค่อยได้ทำงานก็ เลยขายนะครับถ้ามีงานเขาคือสิบ่ขายดอก ไอ้รถจอดเพราะว่ารถจอดไปชั่วโมงการทำงานมันก็บ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเบื้องสภาพรถก็ไปชั่วโมงการทำงานนั่นที่ครับ รถ2,000 ชั่วโมง แต่ว่าสภาพรถเนี่ยโอ้ย ประมาณ 8,000 ชั่วโมงละ คือสิเป็นหมื่นเหมือนหมู เอาว่าด้วยของไอ้รถมือสองนะครับ นี่ก็ดันกับรถหกล้อนะครับ เสียนั่นกับมาเบิ้งนะครับเสียนั่น ของคนงามนะครับ งานนี้ถือว่าฝีมือนะครับเรียบ โบเนียนโบทรงงานนะครับโบเนียนโบทรงงาน นี่ รถเฮา76ก็ไป50นะครับ เห็นงานนี่คนละหมองนะครับนี่ กลับขากลับมาเห็นกันมาพ้อกันนะครับก็เลยมาจอด เบิ่งอาจารย์มันขับรถนะครับเบิ่งอาจารย์มันดันดิน เสียเบิ่งงานนะครับว่าฝีมือส่ำไหนนะครับอย่าเพิ่ง กดออกไปนะครับ ว่า ราคาคุยอยู่นะครับว่าผมคุยอยู่บ่ ฝีมือระดับอาจารย์นะครับว่าผมคุยบ่ รถหน่อยครับตัวนี้45แรงนะครับดันนะครับ เบิ่งการเก็บงาน4ห้อง45แรงนะครับ เอาให้คะแนนนะครับให้คะแนนก็ไป งานดันของไอ้45แรงนี่ครับจอนเดียครับ ฝีมือบ่ครับ ผมเสียเบิ้งต้นไม้นะครับต้นปาล์มนะครับเบิ้ง ขนาดต้นไม้หลายขนาดนี้แล้วยังดันได้ฝีมือซ้ำนี่นะครับรถหน่อยนะครับนี่
เออ สุดยอด
สีบ่ให้ขึ้นเป็นอาจารย์ได้จังไดครับระดับการดัน ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับคนขับรถคันนี้ครับ เอาครับคลิปนี้พ่อไปเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมครับ